กลับมาคือแบบโอ๊ยเป็น New VJ เลยค่ะ <chuckles>
โตฝากห้องไว้ในหัวใจน้องนะเพราะไม่อยากให้หายไปไหนเลยเราไม่ใจอ่อนเลยเหรอเอาดีๆ
<chuckles> ใจหายละใจหายละ
เอาผลไม้ที่มี ใจหายโอ
คิดถึง
แล้วนี่เราเพิ่งกลับมาทำได้เท่าไหร่นะเดือนนึงไหมเดือนสองเดือน
เดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่งค่ะเนี่ยพี่ยูหายไปหมดเลยพอหายพอเราเลิกไลฟ์ปุ๊บหายเลิกเล่นเนี่ยกำลังตามคืนอยู่นะคะ
เป็นไง นี่
<chuckles> ทุกคนน่ารักอะทุกคนน่ารักคุยกันในนี้ก็คือแบบมีมารยาท
ครอบครัวที่น่ารักมาก
ใช่ได้ฝึกพูด
เลิศเลอ perfect เพราะปกติเราเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles> อยากพูดเก่งเหมือนพอตอ
หรือว่าไม่พูดเลยก็จะพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยๆไปเรื่อยไม่ค่อยมีสาระอะไรอย่ามาหาใครเคยดู MiCo TV อาจจะสามารถที่จะตอบได้ เรา จะ ขอชื่อผลไม้ ตามแต่ละสีที่พอตอบอกอยู่จ้าพร้อมนะคะคุณพี่พร้อมไหมที่รัก
พร้อมค่ะ
สีแรกขอผลไม้ที่มีสีเหลืองที่รักนับ1 2 3ไป
กล้วยกล้วยขนุนฟักทอง
กล้วยขนุน ฟักทองฟักทองเป็นผลไม้เหรอฟักทองไม่เป็นผักเหรอ
<laughs> ฟักทองเป็นอะไรอ่ะ
อีกสองอย่าง
กล้วยขนุน
กล้วยขนุนสับปะรด
สับปะรด อะไรอ่ะเออเลมอนไงเลมอน
แล้วไม่เป็นผลไม้ไหมอ่ะ ยกให้
มะม่วงค่ะมะม่วง
อีกอย่างหนึ่ง มะม่วงสุกอ่ะไปที่สีถัดไปที่รักเอาผลไม้ที่มี สี แดง สีแดง
แอปเปิ้ล
ยัง นับก่อนใจเย็นๆทุกคนยังไม่ได้นับเลย
แก้วมังกรที่ยังไม่ได้ปอก
ฉันว่า แก้วมังกรเป็นสีชมพูหรือเปล่าเอาไปข้อถัดไปดีกว่าโอเคไหม
<laughs> สีม่วง
ขอสิ่งของที่ขึ้นต้นด้วยพอพาน
ได้ค่ะ พิมพ์ดีดเหรอเครื่องพิมพ์ดีด
พิมพ์ดีอ่ะพิมพ์ดีดก็มาว่ะ
พรุน พรุนพรุนพรุน <laughs> พรมพรม
พรม
<chuckles>
ตาก็ไปไม่ถูกเหมือนกันเว้ย
พรม
อะไรดีอะไรดี
ก่อน
อะไร
พลั่วเหรอพลั่วคืออะไรอ่ะ <chuckles>
พลั่ว ฮะ ล่าสุดพลอยใส่ถามว่าพลั่วคืออะไรไอ้เต้าพลั่วไม่ขุดดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อะไรครับเนี่ย
<laughs>
และแล้วพศของเราก็ผ่านไปได้อย่าง หวุดหวิด นะคะ ในที่สุดน้องของเราก็ผ่านไปได้อย่างสบายจิตสบายใจเจอคุณเข้าไปนะคะ
ใช่ตอนนี้แหละ
เจอสากเจอพั่วเข้าไปนี่คือหนักกว่าเดิมนะคะ พี่คะพั่วมันคืออะไรคะฝากผลงานนิดนึงคนสวย
ไปเรื่อย <chuckles> ฟ้องกันหมด
ฝากผลงานหน่อย
ก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนนะคะ มาดูพลอยใสไลฟ์สดกันได้ทุกวันประมาณ 2 ทุ่มค่ะ แล้วก็ตอนเที่ยงจะเจอกันแบบสั้นๆแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาประจำคือ 2 ทุ่มมาเจอกันได้ค่ะ
ฝากติดตามฝั่งนี้ด้วยนะจ๊ะเราก็จะเจอกันแบบนี้นะคะกับ Mico TV นะคะทุกวันพฤหัสบดีนะ 2 ทุ่มนะคะเหมือนเดิมนะคะ